สวัสดีค่ะ ไปซื้อพลอยต่อกันนะคะ
ขอดูเพิ่มอีกถุงหนึ่ง ตรงนี้เม็ดใหญ่หน่อย เราก็ค่อยๆเทพลอยมา ดูสีสันของเขา พลอยดิบพวกนี้ดูครั้งแรกจะยังไม่สวยหรอกนะ แต่จะเห็นได้ชัดว่าสีเขาเนี่ยค่อนข้างสดมาก อันนี้ทับทิมธรรมชาติแล้วนะครับ ถ้าสนใจเราก็ถามราคาเขา ถ้าไม่สนใจเราก็เก็บกลับ เขามีเม็ดใหญ่มาถุงนึงเมื่อกี้นี้ ขอดูเขาหน่อย เป็นทับทิมน้ำหนัก 34.29 กรัม เม็ดโตนะครับ แต่โปรดสังเกตว่าเนื้อด้านในเนี่ย ค่อนข้างมี รอยแตกพอสมควร ดูจากก้อนแล้ว 34.29 จริงเนี่ย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อทำ เจียระไนหรือคัตติ้งแล้วเนี่ย ขนาดจะใหญ่ใกล้เคียงกันตามนี้ เพราะว่าข้างในของพลอยนี่ยังมีรอยแตก อันนี้ช่างที่โคลนพลอยเนี่ยหรือผู้ที่ซื้อพลอยเนี่ย เขาจะอาศัยประสบการณ์ในการดูพลอยหรือทำพลอยมานานเนี่ย ตัดสินใจได้เลยว่าพลอยลักษณะเนี่ยเมื่อไปทำเจียระไนแล้วจะเป็นรูปทรงอะไร น้ำหนักที่ได้เนี่ยจะประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้เราจะไปดูกระทับทิมอย่างเดียวเลยแล้วกันอันนี้มาถุงใหญ่ มีอยู่90เม็ด269กรัม เขาก็จะเทให้เราอย่างนี้เลยทันที การเทพลอยก้อนกับการเท พลอยก้อนคือพลอยดิบเนี่ยนะครับ กับเทพลอยที่เจียระไนสำเร็จแล้วเนี่ยต้องค่อนต่างกันนะพลอยที่สำเร็จแล้วนี่จะต้องเทพลอยเบากว่านี้แล้วระมัดระวังมากกว่านี้ เพราะว่า จะทำให้พลอยก็บินได้ถ้าสังเกตเห็นว่า สีสันของพลอยเนี่ยคละกันอยู่ ถ้าผู้มีประสบการณ์เขาดูเนี่ยเม็ดเขาจะหยิบอย่างนี้ แต่แตกมากแต่สีดี นะครับ แล้วก็รูปทรงของแต่ละก้อนอันนี้สำหรับเป็นนี้นะครับสีทึบหน่อย แต่รูปทรงก็พอใช้ได้ ถุงต่อไป ท่านจะเห็นว่าขนาดของพลอยเนี่ยมีแตกต่างกันมากมายนะครับ อันนี้มี116 กะรัตแต่ถ้าลองเทมาดูเนี่ย จะเห็นว่า ขนาดของพลอยเนี่ย ต่างกันค่อนข้างมาก เห็นเล็กๆเนี่ยนะครับ เมื่อไปเจียระไนแล้วจะสวยมากเลยนะครับ เวลาเราดูพลอยประเภทนี้เนี่ย คนที่เขาชำนาญเนี่ย เวลาเขาดูพลอยจริงๆเนี่ยเขาอย่างนี้เลยนะครับสังเกตนะแต่นิดนึงนะครับ เรามาเลย ถ้าเราเริ่มต้นที่ว่า จะดูพลอยก่อนเนี่ยก็จะต้องเริ่มต้นด้วยการหยิบพลอยก่อน ต้องฝึกสักนิดนึง แต่จะทำให้เราดูพลอยในตลาดเนี่ยค่อนข้างเร็ว สำหรับในการดูพลอยถ้าเป็นพลอยสำเร็จเนี่ย หรือที่เจียระไนแล้วเนี่ย หลายๆคนที่ตลาดพลอยก็นำมาใช้ เราหยิบปั๊บแล้วเนี่ยนะครับกันตกมือเข้ามาเลย แล้วก็รอวางไว้ แล้วเราก็ดูเพราะถ้าเกิดตกปุ๊บเนี่ยเขายังอยู่ในมือเรานะ ไม่ไปไหนสมมติถ้าเกิดไม่มีมืออยู่ เราหยิบปุ๊บมาถ้าเกิดตก จะตกกับพื้นเลย ซึ่งอาจจะทำให้พลอยแตกได้ บอกวิธีการหยิบพลอยอีกครั้งแล้วกันนะครับ เม็ดนี้สวยนะสีแดง เรามองไม่นี่ใช่ไหมครับเข้าไปเลยครับ นิ้วชี้เราเปิดไว้ก่อน เห็นไหม มาเลยครับ
อ้าว คนเดินพลอยเขาไปโต๊ะอื่นแล้ว อดกัน ตกลงวันนี้เราก็ได้ดูพลอย แต่ไม่ได้ซื้อพลอย เก็บตังค์ไว้ซื้อพลอยที่เจียระไนแล้วตอนหน้านะคะ